วันนี้ก็เป็นเกียรติมากครับ คือเป็นคอนเทนต์ที่รอมานานก็คือลงดันกับสาวครับฮะผมบอกแล้วว่าเซิร์ฟทีอ่ะมันมีของดีเซิร์ฟทีอยู่เห็นไหมหนึ่งสาวสวยเยอะฮะสาวสวยสายเปย์ฮะอ่ามีเบิงมี buff เอ้านึกนึกว่าลงสองคนโถ่เอ้ยแอบผิดหวังว่ะแอบผิดหวังนิดหน่อยนึกว่าเราจะมาสวีทกันสองคนนะจะบ้าเหรอร้อยห้าสิบห้าเวกดูความสวยเขาสิครับ มาในชุดว่ายน้ำขอขอโทษที่ปีกผมไป <laughs> ไปปัดดังให้ดูความสวยครับแม่แค่นี้ก็ดูจากชุดนะความสวยของเขาฮะทะลุ skin ครับเออขนาดผมใส่แว่นออฟตัสอยู่ยังทะลุเลยฮะ <laughs> เดี๋ยว ลงแค่นี้เหรอ What? นี่คือการรับน้องใหม่พาน้องใหม่มาลงทัน ลงดันร้อยห้าสิบห้าเหรอครับเนี่ย สุดยอดฮะ แล้วคือแต่ละคนนี่คือโคตรพ่อโคตรแม่ overlord ดู ดู overlord แปดสิบเจ็ด overlord สามสิบสอง overlord หกสิบสามดีนะผมมีคุณเอมี่ซังอีกท่านหนึ่งที่แบบร้อยแปดสิบเหมือนกัน ขอบคุณมากที่ทำให้ผมแบบมีเพื่อนนะ ผมจะได้แบบว่า เอ้ย แม่งเวลน้อยอยู่คนเดียวว่ะปะนี้เรายังยังมีเวลเวลเท่ากันอยู่ เชี่ยตีมอนไม่เข้า What ดูฮะเขาตีมอนเหมือน เหมือนตีคีปไอตัวนั่นไหนตัวแมปบัตตี้ไออ่ะ คือเขาตีเหมือนมัน มันนิ่มมากเลยอ่ะ คือ แล้วแล้วดูผมตีนะ <laughs> แรงว่าแรงมากพี่ โอ้แรงสิครับแหมเป็นบิงเกอร์ขนาดนี้ สีเหลือง ผมรู้แล้วไอไอตัวหนังสือสีเหลืองนี่คือเป็นบิงเกอร์ โอ้ my god อันนี้งบหลักล้านใช่ไหมฮะ โอ้โห โอ้โห นี่นี่คือผมใส่ชุด เอ่อ อุ้ยขอโทษฮะ กด auto นี่คือตอนนี้ผมใส่ชุดไอ้นั่นอยู่นะฮะ ชุด เอ่อ ชุดร้อยห้าสิบห้าบวก บวกสิบห้านะครับ นี่คือชุดร้อยห้าสิบห้าบวกสิบห้าครับ เอาเข้าไปแล้วเหรอ ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกสิบห้านะครับแล้วดูสภาพผมฮะ จะตายเอาครับเนี่ยดูดิ โอ้โหคือ โหดชิบหาย ดันเจียนแม่เจ้า เบอร์ต้นๆของกิวเลยครับ เดี๋ยวมีคนโหดกว่าบิงเกอร์อีกเหรอ คือบิงเกอร์มีแค่ท่านเดียวถูกไหมฮะ แล้วส่วนมากคาเปล่าชนะด้วยนะ ไม่เป็นไรเราเรา เราอย่าไปโฟกัสตรงนั้นเลยเราโฟกัสว่าเอ้ยเราลงดันเว้ยอะไรประมาณนี้ เออ เราทำของแข่งกับมอนดีกว่า เฮ้ย <laughs> ไอ้เชี่ย แตก โอ้โห นี่คือ ผมใส่ชุดเอ่อ นี่ผมใส่ชุด บวกสิบห้าใช่ไหม คือ เอ่อ นี่คือ นี่คืออาร์เคเนียมบวกสิบห้า เอ่อ บางกระชุดแจก โอ้โหระดับความต่างของเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย เอช พี เหรอยี่สิบโอ้โห โอ้โห แต่ไม่ใช่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเวครับ ไลออนเรียกคุณ เอ้า เดี๋ยวทำไมเรียกได้อ่ะ เอ้า เฮ้ยเอ้าเรียกมาตาย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขาเรียกกันได้ด้วยเหรอครับเนี่ยโคตรเจ๋ง เฮ้ยกดฟังก์ชันอะไรครับคุณพลอยมันมันวาร์ปได้อะ สวัสดีคุณดีมด้วยนะครับพยายามจะย้ายไปเล่น บี แอล หลายทีสุดท้ายต้องกลับไปเล่น เอฟ บี หาของใส่ด้วยกัน เอฟ บี ตีแรงกว่าหน่อย บี แอล ยังไม่ถึงขั้นจะแรงแต่ก็ยังชอบความชิลอ่า ถ้าเวฟผมเคยลงเบสฟ้า สองหมื่น ยังตายเลยพี่ตรงหมอ ฮะ สอง เลขฟ้า สองหมื่น แตก What the fuck ผมลงมาแค่แบบมาประดับเขาอะ อาจงอาแจงอาจงอาแจง คือ นี่ผมลงกับมนุษย์หรือเปล่าเนี่ยฮะ พวกคุณไม่ใช่คนใช่ไหม พวกคุณไม่ใช่คนใช่ไหม เออไม่มีคนคุย quest ครับ คือ ไอ้เชี่ย what what the fuck oh my god อารมณ์เหมือนตอนที่ผมเล่นวิสาดแล้วผมมาลงร้อยสี่สิบแล้ว แล้วผมใส่ชุดบวกแค่ประมาณเจ็ดแปดจำได้เลย ผมใส่ชุดมิดทิลหรืออาร์เคเดียมเนี่ยบวกเจ็ดแปดสมัยเล่นเซิร์ฟเกาหลีนะ นี่แล้วผมก็ตายหายอ่ะ <laughs> คือคืออารมณ์ความรู้สึกในตอนนั้นมันกลับมาอีกครั้งฮะอืม มัน <laughs> โอ้ ถ้าเป็นหัวกิวมาแรงมาก คือ แล้วไปทางไหนอะ โอ้โหตาย ตายแล้วตายอีกไม่ต้องรอผมครับตีไปเลยไม่ต้องรอผมผมแค่มาเดินเล่นนะฮะไม่ต้องสนใจผมพวกคุณ ไม่พวกคุณไม่ต้องรอครับตีกล่องไปเลยไม่ต้องรอผมครับอืม ผมมาเดิน มาเดินเล่นครับผมแค่มาดูว่าอ๋อ ร้อยห้าสิบห้าเอาเวกมัน อืมมัน มันอืม มันทำให้เรารู้เลยว่า ชุดอาร์เคเนียบวกสิบสอง ไม่พอ ทำให้ผมรู้สึกแบบว่า นี่ผมใส่ชุดแจกมาใช่ไหม แล้วที่ผมเดินมาถูกทางใช่ไหมเนี่ย อ๋อเขาวิ่งกลับไปตรงจุดแรกครับเราไม่ต้องไปฮะเราไปตรงจุดสุดท้ายเลยฮะเราไปแล้วก็ตายเปล่าฮะ คือ <coughs> เหมือนเหมือนผมมาประดับเขาฮะ <laughs> โอ้โหดูดิ โอ้โหนี่มันความรู้สึกสมัยแบบ อ้าวมีคนอู้เหมือนกันนี่ว่ะเอ้ยพบคนอู้หนึ่งรายฮะ ไม่เป็นไรครับคนสวยเลยไม่มีใครโกรธคนสวยอยู่แล้วฮะ คนสวยทำอะไรก็ไม่ผิดนะ คนสวยใส่เปย์อ้าว ปะฮะ คือผมงงคือมันมีระบบแบบวาร์ปเพื่อนได้ได้ด้วยเหรอ เพราะเห็นเห็นคุณพลอยเขาเขาวาร์ปผมไปหาบอสเลยก็ก็เลยงง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอแมงกุจีอย่า อย่าอย่าอย่า อย่าทำร้ายกันแบบนี้เลย โอเคฮะ โอเคนะทุกคนนะ เห็นผมรู้จักสภาพใช่ไหมคือ คือ คือคือห้าพันแปดไม่ไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยฮะ ห้าพัน ห้าพันแปดร้อยบาท ไม่มีประโยชน์กับดันนี้เลยฮะคือ ทำได้แค่ เดินตามฮะ คือ คือเราต้องคูณไปกี่เท่าอะเราถึงจะแบบ โอ้โห แม่เจ้า คือแบบ มันจุกอกพูดไม่ถูกครับแบบว่า คือพอเราได้มาลง พอเราได้มาลงดันในจุดเนี้ยแล้วแล้วเรามั่นใจในของเราระดับหนึ่งถูกไหม เรามั่นใจว่าเอ้ย เราใส่ของ standard ว่ะ ใส่แบบ mithril บวกสิบห้าไอใส่แบบ ชุดบวกสิบห้า mithril Arcanium ก็ไม่ต่างกันมากครับ คือทำให้เรามองเห็นถึงความแตกต่างว่า แม่งไม่ไหวอะเออ ตอนนี้ได้ตั้งความตั้งคำถามกับตัวเองว่าโอ้ เชี่ยนี่นี่ชุดนี่ชุด Arcanium บวก บวกเอ่อ บวกเท่าไหร่นะบวกสิบห้านะเว้ยคือแบบ คือทำได้แค่นี้เหรอ โอเคขอบขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ คือตอนนี้ผมจ่อยเลยคือแบบ ผมได้จะตั้งนั่งนับนิ้วกับตัวเองว่าเฮ้ย เฮ้ยคือเราต้องเติมตังค์เท่าไหร่เราถึงจะ เราเราถึงจะลง เราถึงจะลงดันนี้ผ่านคือต้องถามตัวเองว่า กูต้องเติมเท่าไหร่ ห้าพันแปดที่เติมไป ไม่ได้เศษเสี้ยวของดันนี้เลยครับ โอ้ โอเคครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากใจฮะ